อ่ะ WeeraCarService ครับ เกียร์ออโต้นะ อีซูซุ ดีแม็ก อ่า มิวเซเว่นนะครับ อันนี้ อาการที่มาก็ อ่าวิ่งได้เกียร์เดียวนะค้างเกียร์สูงนะครับค้างเกียร์สองเกียร์สามประมาณนี้ครับ ออกตัวอืดอันนี้อ่ะซ่อมเสร็จแล้วเดี๋ยวมา test ดูกันเลย อีซูซุ มิวเซเว่นครับ อ่ะเดี๋ยวมา test ดูเลยนะ test เกียร์ อีซูซุ มิวเซเว่นเลย ดูค่า Data กันด้วยเนาะอ่า อันนี้อยู่บนห้อยนะล้อลอยครับ เดี๋ยวมา test ดูอันนี้สตาร์ทเครื่องเลยนะ ครับ อ่ะ test ดู ทดสอบกันเลยมาครบไหม โค้ดมีไหมนะครับอ่ะเดี๋ยวเราให้ดูค่า Data กันเลยนะครับทดสอบวิ่งค่า Data เลย อ่า อ่า อ่าเกียร์ถอยก่อน อ่าถอยได้นะถอยได้ อ่า N D อ่าดูสถานะเกียร์นะเกียร์หนึ่งตอนนี้อยู่เกียร์หนึ่งวัดรอบ slippery นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันเลย อืมมันจ้า อ่ะดูพร้อมๆกันเลยนะ จ้าเกินไป ถ้าแนวนอนได้ไหม อ่ะ แนวนอนดูได้ไม่เยอะ อ่ะวิ่งเลยนะวิ่งแล้ว ทำไมจ้าแบบนี้ อ่ะวิ่ง หนึ่ง สองสามสี่ อ่ะมาครบนะ เดี๋ยวดูเอาเต็มเต็มเต็มนี้ดีกว่า เอาเบรก อ่ะอยู่เกียร์หนึ่งนะเกียร์หนึ่งอ่ะวิ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะมาครบครับสี่เกียร์ นะมาครบ อ่ะเดี๋ยวเราสับ L อ่ะนะ L อ่ะวิ่ง หนึ่ง อ่ะดูนี่ก็ได้หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ามาครบครับสี่เกียร์นะครับมาเรียบร้อย วิ่งได้ถึงร้อยยี่ร้อยสี่เลย อ่าครับ อ่าค่า Data หายไปไหนเดี๋ยวดูค่า Data นิด อ่ะปักหลุดหรือ อ่ะไม่เป็นไรมาครบแล้ว WeeraCarService ครับ Data หายไปแล้ว สงสัยจะหลุด อ่ารีดดูเช็คโค้ดก่อน อ่า no ดี ที ซี นะครับ ไม่มีโค้ด เกียร์มาครบนะ อ่า เกียร์ถอย N R อ่า นิ่มนวลนะ ไม่มีกระตุก ไม่มีกระตุกครับ อ่า N D อ่า ออกตัวนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า มาดี มาดีครับ มาดี มาดี อ่า จบครับ ส่งงานเรียบร้อย อีซูซุ มิว เซเว่น ครับ เกียร์ออโต้ อาการค้างเกียร์สูงนะ ออกตัวอืด ไม่มีแรงนะครับ เกียร์กระตุก อันนี้นิ่มนวลละ N อ่า อ่ะ เรียบร้อย เดี๋ยวส่งงานได้ครับ WeeraCarService ขอบคุณครับ <laughs> อ่ะ ซ่อมเกียร์ออโต้ครับ รับซ่อมเกียร์ออโต้ อีซูซุ ทุกรุ่นนะฮะ อีซูซุ All New V-Cross D-Max มิว เซเว่น นะครับ ทุกยี่ห้อครับ ขอบคุณครับ